สวัสดีครับจาก OVS นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ รุ่น OVS Plus นะครับ หลังจากที่ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมีปุ่มที่ตัวเครื่องอยู่ 2 ปุ่มนะครับ เป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ มีปุ่มบนนะครับ แล้วก็ปุ่มล่างนะครับ ปุ่มบนคือการเลือกหัวข้อเมนูหลักนะครับ ปุ่มล่างคือการเปลี่ยนค่าในเมนูหลักนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ กดครั้งที่ 1 จะเป็นการตั้งค่าเรื่องของหน่วยวัดอุณหภูมินะครับ
ฟาเรนไฮต์ องศาเซลเซียส
ในการเปลี่ยนนะครับ ให้เรากดปุ่มล่างนะครับ
ฟาเรนไฮต์ องศาเซลเซียส
เราตั้งค่าเป็นองศาเซลเซียสนะครับ กดปุ่มบนครั้งที่ 2 จะเป็นโหมดการวัดอุณหภูมินะครับ ค่ามาตรฐานคือ body mode นะครับ คือ BOD ตรงนี้นะครับ เขาและ Surface ไม่ได้ใช้ในการวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ให้เราใช้เป็น body mode BOD เท่านั้นนะครับ กดปุ่มหลักต่อไปนะครับ เป็นการแจ้งเตือนอุณหภูมิเกินกำหนดที่เราต้องการนะครับ ค่ามาตรฐานคือ 37.5 นะครับ การกดปุ่มล่างจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ เมนูจะเป็นเมนูวนนะครับ จะกลับมาที่ 37 เหมือนเดิมนะครับ ตั้งไว้เป็น 37.5 นะครับ ตัวต่อมานะครับ กดปุ่มบนอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเสียงนะครับ ความดังนะครับคือสูงสุดระดับ 4 ระดับ 1 2 3 ดังที่สุดคือ U4 นะครับ ตัวต่อมาเป็นการตั้งค่าเสียงเตือนภาษาไทยนะครับ เรากดปุ่มล่างจะเปลี่ยนเสียง
ភាសាខ្មែរ
ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง off นะครับก็คือการปิดเสียง
中文
นะครับ
English language.
Español 日本語 Português 한국어 Deutsch
العربية.
ไทย
กดมาเรื่อยๆจนเสียงพูดว่าเป็นไทยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ กดปุ่มบนนะครับ เมนูต่อมาเป็นเรื่องของความแรงในการจ่ายตัวน้ำยาแอลกอฮอล์นะครับ ค่ามาตรฐานคือ 0.5 นะครับ ตั้งให้มากหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ค่ามาตรฐานจะคือ 0.5 นะครับ จากนั้นกดปุ่มบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ คือจะมีตัวเลข 0 3 ตัวขึ้นมานะครับ ค่าที่เราตั้งไว้แล้วเมื่อเราชักปลั๊กออกหรือว่าเครื่องดับนะครับ ตัวเครื่องจะจำค่าที่เราตั้งเอาไว้ล่าสุดนะครับผม หากมีปัญหาสอบถามได้ที่เบอร์ 0929562127 นะครับ ขอบคุณครับ